ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຄລິບນີ້เราพาทุกคนมาอัปเดตเบิ่งโครงการก่อสร้างสวนวัฒนธรรมล้านช้างเนาะ โดยจุดที่เรายืนอยู่ตอนนี้จะเป็นเดินที่เพิ่นได้บุกเบิกสำหรับโครงการก่อสร้างสวนวัฒนธรรมล้านช้าง โครงการนี้แม่นได้ตั้งอยู่หลักสิบหกเนาะก็คืออยู่ตรงกันข้ามกับสนามกีฬาแห่งชาติหลักสิบหก ทางที่เราเห็นนี้จะเป็นทางเลขที่สิบสามใต้ เบื้องฝั่งนั้นที่เราเรียกเราเห็นอยู่จะเป็นกำแพงของสนามกีฬาแห่งชาติหลักสิบหกเนาะ โดยโครงการนี้ก็ถือว่าเพิ่นได้เริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่เดือนสิบปีสองพันยี่สิบ ซึ่งในปัจจุบันนี้เพิ่นก็มีอ่าสิ่งที่สร้างสำเร็จไปแล้วก็คือเห็นบ่อันนี้จะเป็นโรงแรมทุกคนที่เพิ่นได้สร้างขึ้นคือว่าเพิ่นอ่ามีแผนที่จะนำใส่ในต้นปีนี้เนาะ เดี๋ยวเราสิพาทุกคนรอเบิ่งในเขตเดินที่เพิ่นได้บุกเบิกไว้นี่ว่ามันมีหยังแล้วไปได้แล้วเนาะ ก็ถือว่าไวได้ทุกคนเพิ่นเริ่มก่อสร้างเดือนสิบมาฮอดปัจจุบันนี้ก็ถือว่าคันเทียบใส่โครงการอื่นก็ถือว่าไว เรามาอัปเดตให้ทุกคนเบิ่งในคลิปที่แล้วนี่ก็ถือว่าเดินนี้ก็ยังปรับบ่แล้วทุกคนแต่ว่าถือว่ามาชุดนี้เดินที่ก็จะปรับถือว่าเกือบแล้วสมบูรณ์แล้ว จะมีเป็นหนองอยู่พู้นบริเวณเป็นคลองน้ำเดี๋ยวสิพาทุกคนขี่รถจักรเลาะเบิ่งแต่ว่าต้องเบิ่งก่อนว่ามันสิมีทางสำหรับรถจักรไปบ่เนาะจะมีหนองน้ำใหญ่ๆอยู่ทางเบื้องนั้น เดี๋ยวติดตามรับชมเบิ่งนำกันแต่ว่าหลังจากเพิ่นบุกเบิก เดินสำเร็จแล้วเพิ่นก็เริ่มมีการก่อสร้าง ตัวนี้จะเป็นอันนั้นเด้อทุกคนเพิ่นจะเฮ็ดเป็นบ่อนที่พักสำหรับคนงาน เดี๋ยวไปถามไอ้อันนั้นก่อน อ่ะไปเบิ่งอันหนึงไอ้ขอถามเด้ออันนี้ก็จะเฮ็ดเป็นบ่อนพักบ่เป็นที่พักบ่ว่าตัวนี้ก็จะเฮ็ดเป็นที่พักว่ะเออ พอดีเราอันนั้นทุกคน เราคนต่างประเทศเราบ่เข้าใจเราบอกไปถามคนลาวอยู่พุ่นว่าซั่นเพื่อบ่เสียเวลาเนาะทุกคนเราจะพาทุกคนรอไปเบิ่งอันนั้นก่อนรอเบิ่งบริเวณพู้นเป็นอ่าโรงแรมสิขี่รถจักรเด้อทุกคน เพราะว่าเดินนี้มันกว้างหลายเนื้อที่หนึ่งร้อยสามสิบสามเฮกตาร์เนาะทุกคนเนาะก็จังได๋ติดตามรับชมไปนำกันเพิ่นคาดว่าระยะที่หนึ่งนี้เพิ่นจะสร้างให้สำเร็จภายในเดือนสิบสอง สองพันยี่สิบสองนี่เนาะ โดยในระยะที่หนึ่งนี้แม่นจะประกอบมีสวนน้ำแล้วก็ร้านค้าปลอดภาษี แล้วก็สิมีห้องแรมห้าดาว แล้วก็สิมีบ้านจัดสรรเนาะทุกคนสิเฮ็ดเป็นเรือนวิลล่าจัดสรรหั้นนะ แล้วก็สำคัญก็แม่นที่เขตทางเข้าหั้นเนาะเพิ่นสิเฮ็ดเป็นลานเปิดคล้ายๆแบบว่า อาจจะคล้ายกับอ่าสถานที่ลิ้นอื่นๆก็คือไอเต็กแม่นหยังหั้นนะจะเฮ็ดเป็นลานเปิด น่าจะเปิดให้คนเช่าเปิดร้านจั่งใดก็ได้จั่งซี้นะแล้วมีร้านอาหารแคมบึง จะมีร้านค้าที่ว่าเพิ่นเฮ็ดตามแคมแม่น้ำเนาะ ตามแคมแม่น้ำก็เราสังเกตเบิ่งจากคลิปที่แล้ว เพิ่นจะเฮ็ดเป็นจกเป็นคลองนะทุกคนแล้วก็สิมีเป็นหนองน้ำอยู่พู้นไกลๆเนาะ ให้ทุกคนเบิ่งข้างหน้าก่อน ข้างหน้านี่ก็เห็นว่าเพิ่นกำลังเจียดทางกำลังปรับทางทางด้านหน้าเนาะ ทุกคนรถก็แล่นไปแล่นมาเพราะว่าตอนนี้เวลาห้าโมงครึ่งแล้ว อ่า อันนี้มันทางเลขที่สามใต้เด้อ เคยทุกคนที่เรา เลาะเบิ่งนำกันเพราะว่า คันสิอยู่นี่ดนก็ย้านแสงมันสิเบิดก่อนนะก็เลยว่า รีบถ่าย แต่บ่มีทางเข้าเว้ยทุกคน ทางที่จะเข้าหาโรงแรมแล้วสิขี่ไปถ่ายใกล้ๆแล้วก็สิ หาทาง ขี่ไปทางคลองน้ำให้ทุกคนเบิ่งนำกันเลย เพราะคลิปที่แล้วนี่เราใส่โดรนบินให้ทุกคนเบิ่งมุมสูงหั้นนะ ก็ถือว่า มีความคืบหน้าหลายได้ทุกคนเราหลังจากที่เรามาถ่ายคลิปแล้วนี้มีแต่ ใช้เวลาเพียงแต่เดือนเดียวทุกคนเบิ่งไหมเดินพ้นปรับแล้วไวขนาดเลย นี่เด้เห็นบ่ อันนี้น่าจะเป็นห้องอาหารของโรงแรมบ่หรือจั่งใด เอาต้อง ขออนุญาตปลดพาดปากก่อนเพราะว่าบ่มีคนละ หายใจฝืดหลาย เพราะว่าขี่รถตากลมลมมันก็ตีพาดปากเนียบดังมันก็หายใจค่อนข้างยากแด่นะ กว้างหลายทุกคน อยู่ข้างสนามกีฬาหลักสิบหกบ่แม่นข้างทางหน้าเลยทุกคน เห็นบ่โรงแรมตัวนี้ สำเร็จแล้วเดะนี่ทุกคน เห็นบ่ ตกแต่งหยังต่างๆติดแอร์ติดหยังเรียบร้อยถือว่า สำเร็จแล้วนี่เห็น เราเห็นเพิ่นประกาศอยู่ใน เพจของเพิ่นแม่น ในช่วงเปิดระยะนำใช้อยู่ต้นปีนี้แม่นเพิ่นจะ นำใช้เป็นบ่อนที่กักตัวของผู้ติดเชื้อพยาธิโควิด สิบเก้า หั้นนะ เห็นบ่เขาเจ้าเริ่มอนามัยเริ่มปรับเดิน คาดว่าน่า น่าจะยังอยู่ช่วงที่เขาเจ้ากำลังสิปูเดินนี่นะทุกคน เห็นเนาะทุกคนอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เพิ่นได้สร้างสำเร็จ เดี๋ยวเราไปเลาะเบิ่ง เดินนำกันเห็นบ่ โอ้โหยานยางรถหัวเข้าไปนะ ยานเหยียบเหล็ก อาเช่นเนาะเพิ่นเฮ็ดเป็นคลองน้ำ อู้คลองน้ำใหญ่เลยทุกคนเพราะว่าเพิ่น มีแผนแบบว่าสิเฮ็ดเป็นร้านอาหารแคมน้ำนี่นะแล้วก็สิมีหม้องให้ นักท่องเที่ยวได้ขี่เรือ ล่องตามคลองน้ำนี้ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นคลองน้ำ แบบนี้ไปพู้นไปปองใส่ อ่างน้ำใหญ่เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นวังใหญ่ๆอยู่พู้นเลยเดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปเบิ่งทางนั้น เรื่องการตกแต่งการก่อสร้างต่างๆแม่นอ่าเพิ่นจะก่อสร้างในรูปแบบแบบว่าอ่าเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมลาวหั้นนะก็คือยังคงเดิม การก่อสร้างตกแต่งต่างๆจะเป็นรูปแบบวัฒนธรรมลาวดั้งเดิมหั้นเนาะ <laughs> รถเต้นทุกคน ແສງກຳລັງຊິເບິດແລ້ວທຸກຄົນ ຕ້ອງຂີ່ລົດເອົາໄວ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ ເອົາທຸກวันนี้จกห้ากับฮอนี้ จกมาสุดอยู่นี่ทุกคนของน้ำ เอาที่เห็นว่ากอง กองทรายที่เพิ่นเอามาไว้ให้กองบักใหญ่เลย เพิ่นน่าจะเกี่ยมไว้เพื่อก่อสร้าง สวนวัฒนธรรมล้านช้างนี่แหละเนาะเพราะว่าก็อยู่ในขอบเขตของโครงการตัวนี้ กระจกเป็นม่องเป็นม่องอยู่ทุกคน เราบ่ฮู้สิไปทางใดต่อแล้วเพราะว่า ย้านมันไปม่องคลองตันแล้วมันสิข้ามคลองบ่ได้หั้นนะ กว้างหลาย บุกเบิกเนื้อที่ถือว่าสำเร็จแล้วทุกคน ยังแต่ต้นไม้ใหญ่เพิ่นน่าจะจงไว้เพื่อเป็นบ่อนเสาห่มบ่อนแบบว่าให้นักท่องเที่ยวได้พักผ่อนหั้นนะ อันนี้เราจะเห็นว่าเป็นบ่อนพักของพนักงานหรือว่าน่าจะเป็นบ่อนพักของคนยามเนาะเพราะว่าเห็นอันน้อยบ่อนพักของพนักงานน่าจะแม่นบ่อนอ่าที่เราได้เปิดคลิปทำอิฐแม่นบ่อนที่เพิ่นกำลังก่อสร้างหั้น เพราะว่าเพิ่นให้เขาเบิกหน้าที่แล้วเด้เพิ่นเบิกหน้าที่แล้วเพิ่นก็สิเริ่มเอารับคนงานก่อสร้างเพื่อจะที่จะเริ่มก่อสร้าง นี่ๆๆของบ้าใหญ่นี่ของหนึ่ง มันเดินกว้างหลายทุกคนเราบ่ฮู้ว่าสิพาทุกคนไปเบิ่งไสก่อนหั้นนะ แต่ว่าอันนี้เราสิพาทุกคนลงเบิ่งของนี่ก่อน โอ้กว้างหลายเพิ่นเฮ็ดของนี่นะ เนื้อที่ทั้งเบิดแม่นหนึ่งร้อยสามสิบสามเฮกตาร์ทุกคนแต่ว่าเนื้อที่ก่อสร้างแม่นหกแสนตารางเมตรเนาะก็ถือว่า กว้างหลายจะมีเดินก็เหลือมีเดินให้เด้ เหลือเป็นเดินมองจอดรถแล้วก็เดินสวนสาธารณะต่างๆแล้วก็สิมีสวนน้ำมีครบสุดเลยนะทุกคนแบบบ่อนเด็กน้อยลิ้นบ่อนผู้ใหญ่จังซี่นะ อันนี้ครับบ่แน่ใจว่าเพิ่นสิจกเป็นม่องเป็นม่องบ่หรือว่าเพิ่นสิเฮ็ดเป็นคลองไปป้องใส่กันเพราะว่าคันเฮ็ดเป็นจกเป็นหนองบ่มีหม้องระบายน้ำจังซี่นะเฮาย้าน อันนี้แนวคิดเฮาคิดว่ามันสิเป็นน้ำขุ่นหรือจั่งใดหั้นนะ เห็นบ่นี่ก็หามาสุดอยู่นี่ รอเบิ่งต่อ เพราะสุดแล้วนี่เราเห็นมีหม้องหนึ่งที่ว่า เป็นวังใหญ่ๆเลยทุกคน กว้างส่ำกับอยากเทียบเท่ากับตัวอ่างเก็บน้ำอยู่บึงธาตุหลวงเลย เด้ๆเฮาสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งทางหน้าพูดจะเป็น สนามกีฬาหลักสิบหกด้วยทุกคนตัวนี้จะเป็น เดินบานเตะที่เราเห็นอยู่นี่เนาะแต่ว่าเอาไกลหน่อยนึงอ๋อเป็นทางอยู่นี่ทุกคน อู้ลงบ่ได้ มันต้องหามองทางลงก่อน ทุกคนคลองตัวนี้เบิ่งภาพมุมสูงจะเห็นละเอียดเพิ่นจะเฮ็ดคลองแบบว่าเป็นเส้นทางนะตัวนี้นะตัวที่มันเบิกนี่บุกเบิกแล้วนี่นะจะเป็นเส้นทางอ้อมหนองน้ำทุกคนเคยเห็นภาพมุมสูงของเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงท่าหลวงบ่เขาเจ้าจะเฮ็ดแบบนั้นแหละแบบเป็นเป็นทางเป็นแนวทางอ้อมคลองอ้อมอ่างเก็บน้ำเนาะขอโทษนะเว้าผิดแต่มันอยู่ไกลเด้นี่ เดี๋ยวสิพาทุกคนขี่เลาะตามเส้นทางเส้นนี้ก่อนคันมีทางลัดก็สิขึ้นทางลัดเพราะทางเส้นนี้มันเฮ็ดอ้อมกว้างหลายเด้นี่เดี๋ยวได้มีทางขึ้นเราสิขอขึ้นทางนี้ก่อนเขาจะเฮ็ดเป็นวงมนแล้วนะทุกคนเห็นบ่ทางมันเฮ็ดเป็นวงมนไปพู้นเกียมสิสร้างแล้วนี่ก็เจ้าเกียมสิสร้างคาดว่าอีกเดือนหนึ่งอาจจะเห็นก็เจ้าวางผังวางเสาหยังเรียบร้อยแล้วได้สำหรับบ่อนที่เขาเจ้าจะก่อสร้างเป็นตึกเป็นหยังต่างๆนี่นะเห็นบ่มันเฮ็ดเป็นวังโอ้บ่แม่นเป็นวังขอโทษนะมันเฮ็ดเป็นคลองเป็นเส้นทางไปพู้นแล้วเส้นทางนี่ๆๆๆเราเห็นแล้วนะจะแม่นตัวนี้ตัวที่เพิ่นเฮ็ดเป็นอันนั้นนะตัวที่เพิ่นเฮ็ดเป็นวังน้ำใหญ่เป็นหนองใหญ่จะเห็นว่ารถจกกำลังบุกเบิกอยู่ด้านนั้นจับกล้องเบิ่งเดียวขับรถได้ทุกคนทางก็ยากยากเห็นบ่เป็นคุ้มเป็นคุ้มอยู่เดี๋ยวสิโค้งไปตัดไปใส่หนองน้ำให้ทุกคนเบิ่งก่อนเพราะว่าหลักๆก็จะให้ทุกคนเห็นหนองน้ำบ่ว่าแต่ทุกคนเราก็อยากเห็นคือกันเพราะชุดแล้วนี้เรามาถ่ายแม่นเราใช้โดรนขึ้นบินหั้นนะเราบ่ได้มาเลาะเบิ่งตัวจริงก็เลยว่าชุดนี้ตัวเองก็อยากเห็นแด่เลยถือโอกาสถ่ายอัปเดตให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันเห็นไกลๆพู้นฝั่งทางด้านนั้นจะเป็นสนามกีฬาหลักสิบหกจะเป็นเดินบ้านเตเลยตัวนั้นนะเป็นหม้องที่เขาเจ้าให้คนมาเชียร์บานนั่งเนาะขอแปลงหมวกก่อน <laughs> หมวกมันสิเพแล้วนี่นะหมวกก็หากะซื้อไปต่อทุกคนเราเห็นแล้วเห็นเป้าหมายแล้วเห็นมองมองหนองน้ำใหญ่แล้วจนเมื่อยแขนทุกคนจับกล้องก็ได้ขับรถเบื้องนึงมันได้ครึ่งมันนะเพราะว่าบ่อยากให้มันแบบว่าสั้นหลายคันสั้นหลายคนเบิ่งก็สิวินหัวโอ้มีหนองน้ำแล้วมีน้ำแล้วทุกคนว่าตอนโอ้บนนี้บ่อนที่เป็นอันนั้นนะเป็นเส้นทางอ้อมหนองนะเราต้องหาทางเข้าไปหาหม้องหนองเพื่อจะถ่ายให้ทุกคนเบิ่งบริเวณท่านที่มันเป็นหนองน้ำ <laughs> ขับรถกับปาน ปานบุป่าบุภูไปเลย ตอนนี้เราบ่ย้านหยังย้านยางรถรั่ว เป็นตาย้านแท้วะ เสียงหยังดังไกลๆมัน โอ้ เสียงรถ เขาเจ้าถอกดิน เห็นบ่ อันนี้จะเป็นหนองน้ำเด้ทุกคน เดี๋ยวขอลงมานี่ก่อน ความคืบหน้าก็สิประมาณนี้แหละทุกคน สำหรับโครงการก่อสร้างสวนวัฒนธรรมล้านช้าง <laughs> ตะเวนตกแล้วเด้นี่ อย่างน้อยนึง ว่าตอนนี้หกโมงแล้วอย่างเงี้ย ทั้งขับรถทั้งจับกล้องทั้งพากไปนำ ลำบากหน่อยนึงทุกคนเลย จะได้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้เฮ็ดคลิปต่อไปเด้อทุกคนเด้อ เด้มาฮอดบริเวณเป็นหนองน้ำแล้ว จอดรถนี่มันสิบ่ไหลลง มันสิบ่ไหลลงห้วยบ่ โอ้ เฮามาสุดแล้วนี่มัน เฮายังเห็นเขาเจ้ากำลังจกอยู่ทุกคน แต่ว่ามาตอนนี้มันน้ำ มันจะมีบ่อน้ำเห็นบ่ มีบ่อน้ำ โอ้ ก็ถือว่าถ้าเป็นยามฝนนี่น้ำน่าจะเต็มเลยบริเวณห้วย บริเวณหนองตัวนี้นะ เขาเจ้าน่าจะเฮ็ดเป็นห้วยมาป้องใส่หนองตัวนี้แหละ เพราะว่าเราเห็นมาแต่พู้นทางที่เรามาพู้นเนาะ จะมีแบบว่าเป็นคลองมาแล้วก็หยุด เป็นคลองมาแล้วก็หยุด น่าจะเป็นแบบว่าเขาเจ้าเฮ็ดยังบ่แล้วหั้นนะ คาดว่าถ้าเขาเจ้าเฮ็ดสำเร็จเขาเจ้าน่าจะเฮ็ดจกเป็นวงมนเห็นบ่ เขาเจ้ายังจกบ่แล้ว เขาเจ้าเฮ็ดเป็นวักเป็นวัก เพราะว่าอันนี้เขาเจ้าเฮ็ดเป็นบ่อนซันบ่อนที่ว่าให้รถลงมาแก้เอาดินไปถมบ่อนอื่นได้อยู่หั้นนะ ทุกคนเบิ่ง อาสิหมุนกล้องให้เบิ่ง อันนี้แม่นเนื้อที่ทั้งเบิด หนึ่งร้อยสามสิบสามเฮกตาร์ทุกคน กว้างหลาย <laughs> ตอนนี้เราลงมาหนอง บ่เห็นทางด้านเทิงเนาะ เดี๋ยวขี่รถกลับขึ้นไปด้านเทิงอีกวันนึงทุกคน เห็นบ่จะเห็นรถเพิ่น อ่า ถอกดิน จกดินอยู่ข้างหน้าพุ่น เดี๋ยวสิพาทุกคนขึ้นไปพุ่นอีกบัดนึงก่อน แต่ว่าตอนนี้เราขับรถคนเดียวต้องหาทางเอารถขึ้นจากภูตัวนี้ก่อน เพราะว่ามันเป็นภูเป็นค้อย <laughs> เกือบบ่ขึ้นรถเก่าหลาย เด้ๆๆ พอจะไปถมอยู่พุ่นแด่บ่ดิน มันจกอยู่ไส มีรถก่อสร้างไงทุกคน แบบว่าเขาเจ้าจะแบ่งเป็น แบ่งเป็นความรับผิดชอบของไผมันหั้นนะ พวกบุกเบิกกับบุกเบิก พวกก่อสร้างกับก่อสร้าง เราจะเห็นว่าข้างหน้ามันก็จะกำลังเฮ็ดที่พักสำหรับคนงานหรือว่าคน อ่า ที่จะมาเฮ็ดเวียกอยู่ในนี้เนาะ แล้วก็ที่เราเห็นว่ามันแล้วก็แม่นโรงแรม เพิ่นก็ได้ประกาศอยู่หน้า อ่า เพจ Facebook เพิ่นแล้วว่าเพิ่นสิเปิดนำใช้ในต้นปีนี้ ต้นปีก็ถือว่าเดือนนี้ก็ก้าวเข้าเดือนที่สองแล้วเด้ทุกคน เห็นบ่ รถกำลังถอกดิน อ๋อ นี่เป็นที่พัก เมื่อกี้เห็นอันรถจกๆอยู่แต่ว่า ตอนนี้ก็จะพักแล้วทุกคน บ่แม่นจกดอก เมื่อกี้น่าจะแม่นเขาเจ้ากำลังเอารถมาเมียนหั้นนะ เพราะว่าตอนนี้เวลาหกโมงแล้วก็จะคือสิพักเวียกแล้วหั้นเด้ โอเคเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สิพาทุกคนเบิ่งประมาณนี้ เพราะว่ามันก็บ่ได้มีการก่อสร้างตึกอิหยังขึ้นหลาย เพราะว่าเพิ่นหาก็เริ่มมาในช่วงเดือนสิบนี้ เดือนสิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เพิ่นได้สร้างเนาะ ก็ผ่านมาก็ประมาณ ห้าหก เดือน การบุกเบิกเนื้อที่ก็ถือว่าก็สิว่าสำเร็จก็ยังยังบ่สมบูรณ์หั้นนะ คือบ่อนหนองน้ำก็เห็นยังจกอยู่เนาะ วันนี้ก็เห็นเป็นคลองอีนี่น่าจะเฮ็ดเป็นวังน้ำอีกหรือจั่งใด หรือสิเอาดินมาถมอีกบ่ เราก็บ่แน่ใจเนาะ ตอนนี้ก็ตะเว็นตกแล้วนะ ก็เริ่มมืด โอเคเนาะ ถ้าว่าไผเบิ่งมาจนฮอดจุดนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้เฮ็ดคลิปต่อไปได้เนาะ แล้วก็อย่าลืมติดตามรับชมคลิปต่อไปว่าเราสิพาทุกคนไปอัปเดตข่าวสารเรื่องหยัง แล้วก็ถ้าว่าสุดท้ายนี้เนาะ ถ้าว่ามีคำเว้าใดผิดพลาดไป ก็ต้องขอโทษขออภัย แล้วก็ข้อมูลใดที่เรายังบ่ครบถ้วนเนาะ ก็ต้องขออภัยนำ ถ้าว่าสุดหน้าเราได้มีโอกาสมา หรือว่าเราผ่านมาเห็นมันมีความคืบหน้าหลาย เราก็สิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ สุดท้ายนี้ก็สิขอปิดคลิปส่ำนี้เนาะ ไปแล้ว